สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างภาพ AI เท่ๆนะครับไปใช้งานกันนะครับ โดยผมได้ทำการเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หนุ่มหล่อนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับเป็นโลโก้ YouTube นะครับสวมสูทนะครับแล้วก็ พื้นหลังโปรไฟล์เป็นโปรไฟล์ YouTube แล้วก็มีชื่อนะครับตรงนี้เราก็แก้เอานะครับเป็นชื่ออะไรนะครับแล้วก็รูปโปรไฟล์การสะท้อนแสงที่นุ่มนวลนะครับ จากนั้นนะครับเวลาเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับให้เรา Copy ตรงนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันจะแม่นยำกว่าภาษาไทยนะครับ แล้วเราก็ทำการคัดลอกพร้อมนี้นะครับไปเปลี่ยนชื่อตามที่ท่านต้องการตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นเข้ามาที่ Bing AI นะครับ imagecreator.com นะครับเสร็จแล้วก็มาเนี่ยครับใส่พร้อมตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มสร้างนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูผลลัพธ์นะครับจากพร้อมนี้กันนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เปลี่ยนเป็น woman นะครับถ้าอยากได้เป็นรูปเด็กนะครับเราก็เปลี่ยนเป็น boy เป็น girl อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อทำได้แล้วนี่นะครับได้แล้วนะครับ เราก็ค่อยมาเลือกเอาว่าเราอยากได้ภาพไหนนะครับไปทำโปรไฟล์เท่ๆของเรานะครับหรืออยากทำซ้ำอีกสักรอบก็ได้นะครับกดสร้างอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะไปเปิดอีกเว็บหนึ่งรอนะครับเว็บที่ชื่อว่า Remaker AI นะครับก็คือเมื่อเราได้ภาพ AI แล้วเนี่ย เราก็ไปสลับหน้ากันนะครับเราก็คลิกไปที่ Remaker นะครับนี่มาที่ Remaker ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Face Swap Now นะครับมาตรงนี้เลยนะครับคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับเราก็กลับไปที่ Bing ของเรานะครับนี่มาแล้วมีแต่ภาพเท่ๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราอยากได้ภาพเราในแนวไหนเราก็คลิกไปที่ภาพนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะผมจะทำการดาวน์โหลดรูปนี้กันแล้วกันนะครับเซฟลงไป พอเซฟลงไปเสร็จนะครับเราก็ไปที่เว็บนะครับ swap หน้านี้แหละนะฮะแล้วก็อัปโหลด image นะครับเขาบอกว่าอัปโหลด original image นะครับเราก็เอาภาพ ที่เราเซฟจาก Bing เมื่อสักครู่นี้แหละอัพขึ้นมานะครับนี่ original จากนั้นก็ฝั่งนี้ก็เอาใบหน้าเราขึ้นมานะครับไปหาภาพใบหน้าตัวเองก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ภาพใบหน้าเราโอเคนะครับจากนั้นก็กดปุ่ม swap ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันจะได้นะครับ ภาพ AI แต่เป็นใบหน้าเราอย่างไรนี่เท่สุดๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับเอาไปโพสต์ในโซเชียลเอาไปอวดเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับวิธีการทำก็มีขั้นตอนแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมแชร์พร้อมนี้ไว้ใต้คลิปให้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ